Welcome to After Work Channel in BANGSAEN21.
ตอนนี้ตะคริวกินน่องแล้ว เช้าเจ็บก่อนวิ่งครับ แล้วก็เจ็บหมอนรองเข่าตอนนี้ <laughs> น่าเป็นชัยนะ วันนี้จะเป็นระยะไกลที่สุดตั้งแต่ หลังบาดเจ็บหมอนรองเข่าและเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดครับ ก็จะเป็น half marathon แรกและ finisher แรกหลังจากบาดเจ็บครับ ก็ตอนนี้ว่าเริ่มมีอาการเจ็บนิดๆแล้ว แล้วมาเจ็บบนเขาสามมุกด้วย อะไร เดี๋ยวสลับวิ่งสลับเดินเคาะไปเรื่อยครับ ค่อนข้างอาการอักเสบที่บริเวณ ข้างเข่าแล้ว หมอนรองเข่าน่าจะมีอาการเจ็บนิดหน่อยครับระบบเพราะว่าเจอเนินซึมมาหลายเนินครับ ก็เดี๋ยวพยายามขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Thank you for your encouragement.
ทำได้มา มากนะน่ารักมากเลย ได้พลังแล้วไปต่อได้
Let me explain After Work Channel for a minute.
ครับ สบาย นมนมครับนมนม ครับ หมดแล้วมีการดด้วย
ซ้อมบ่อยแค่ไหน
วินัยมานะอดทน
นี่ วินัยมานะและอดทน
ได้อยู่นิดนึง อีกนิดนึงครับนิดเดียวเป็นไงบ้างครับ
คะ
ท็อป100
แต่ว่าขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ After Work
โอ้ยขอบคุณพี่คิมด้วยครับ วันนี้เอาเสื้อมาแจกเป็นกำลังใจให้นักวิ่งครับ
จากนั้นใส่ไข่ที่เราผัดไว้ทีแรก
นี่ ตอนนี้
ก่อนจะเข้าคลิป ผมขอขอบคุณทุกๆท่านในรูปนี้นะครับ ที่ให้เกียรติถ่ายรูปกับพวกเรา ขอบคุณอย่างสูงครับ I would like to enter the clip.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับแอดโอ๊ต After Work นะครับ ตอนนี้กำลังมารับ bib บางแสน 21 ครับ ก็กำลังตอนนี้มีฝนตกเล็กน้อยครับ พรุ่งนี้ไม่รู้จะเจอไหมเดี๋ยวรอดูกัน นี่โซน BNF ครับ เราจะไม่มาจุดนี้แน่นอนครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้ผมแอดโอ๊ตก็กำลังเข้ามาที่จุดปล่อยตัวครับ อยู่ A3 ครับ ก็ตอนนี้อยู่ในโซนแล้วครับ ตอนนี้
Now starting to release Block A runners. วันนี้มีผู้ร่วมแข่งขันประมาณ 10,000 กว่าคนครับ น่าจะเยอะที่สุดในรอบ 10 ปีครับ ก็แสงสีเสียงดีมากๆครับ ตามมาตรฐานที่ Platinum Label ครับ
1 กิโล 1.8 กิโลครับ ก็ เคาะมาเรื่อยๆยังไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรนะ ไปได้อยู่ เทศบาลเมืองแสนสุขครับจัดไฟสวยมาก ต้อนรับปีใหม่ จุดให้น้ำจุดแรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ กินน้ำเดินพักขาก่อน นิดนึงนิดนึงเดินนิดนึง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
I ran to the first water point and was not injured at all.
ขอบคุณครับ จุดน้ำจุดแรกครับโลที่ 4 ครับ ก็ เดินพักขานิดนึง ก็เพจ 7 ไปต่อ ยังไม่มีอาการบาดเจ็บที่เข่าตอนนี้พอไปได้อยู่ไหลๆ
Entering the fifth kilometer.
เข้าสู่ 5 กิโลแรกครับ ผ่านไปแล้ว 5 กิโล 5 กิโลแล้ว อยู่ที่ 703 ครับเพจ เวลาตี 4:37 ครับ ไปต่อครับ
ตอนนี้ลมหนาวค่อนข้างพัดแรงครับ อาจจะมีเสียงลมเข้ามาในกล้องหน่อยนะครับ ก็อากาศเย็นสบายเหมาะกับการวิ่งทำ PB มากครับ The cool wind is blowing very hard now.
ส่งวันนี้น่าจะจบ เวลาก็ โอเคประมาณนะครับ ไม่ถือว่าช้ามาก เพราะว่า เคาะเพจ 7 มายังไม่เป็นอะไร ยังพอไปได้ไหลๆแต่ยังไม่จบครับ ยังเหลืออีกตั้ง 15 กิโล ดูเกมยาว
Elite runner are running past.
ตอนนี้อยู่หน้าศาลเจ้านะครับ ตอนนี้กิโลที่ 7.9 ครับ กำลังจะ8ก็ยัง jog 7 7มันได้เรื่อยๆยังไม่มีอาการเจ็บที่เข่าครับเสร็จครับ สปอนเซอร์
น้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
สปอนเซอร์ค่ะ
ชื่นใจ สปอนเซอร์ไม่มีน้ำตาล
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้กิโลที่ 9.2 ครับ ก็พยายามใช้ สะโพกแฮมสตริง มากๆครับเพราะว่าจะได้ไม่ลงที่เข่าเลย ก็ประคองให้จบไปได้ ใช้สะโพกกับแฮมสตริงครับ เลยค่อนข้าง เพราะปกติผมจะ weight ส่วนนี้ซะเยอะครับ เพื่อที่ จะมาใช้ ในงานนี้ครับ กำลังเข้าสู่กิโลที่ 10ครับ ครึ่งทางแล้วเกือบครึ่งแล้วยัง เกือบครึ่งทางแล้ว
เจลค่ะ
ครับ
เจลค่ะ เจลคนละเจลค่ะ
BTW ครับเจล ต้องลองหน่อย
เจลยี่ห้อ BTW รสชาติดีมากนะครับ ก็ ช่วยเสริมพลังได้พอสมควรเลยครับ
รับน้ำเรียบร้อยเจล BTW ครับ หลุดกลับตัวแล้วครับ
I'm running into the turnaround point halfway through.
กำลังมาที่ ได้ครับ เรื่อยๆสู้ๆครับ จะเข้ากิโลเมตรที่ 15แล้วครับ กิโลที่ 15 แล้ว ยังไม่มีอาการบาดเจ็บครับจะได้อยู่ เมื่อเช้าคิวขึ้น ขาข้างซ้ายที่บริเวณนอกครับ บริเวณที่ ขาข้างเดียวกับที่ หมอนรองเข่าและเอ็นไขว้หน้าฉีกครับก็ กังวลอยู่เหมือนกันว่าจะวิ่งได้แค่ไหนครับแต่ก็ตอนนี้อาการ คิวได้หายแล้วครับ แล้วก็ สามารถจ็อกมาเรื่อยๆครับ น่าจะจบที่ ไม่น่าเกิน 3 ชั่วโมงครับคิดว่าน่าจะจบได้ ไปเรื่อยๆครับเจอกล้วยหอมด้วย
พี่โป้หยิบได้เลยนะคะ
ปีโป้ กล้วยหอมจิ๋วนะครับ
เฉาก๊วยเย็นๆเลยจ้า
เอากล้วยสองกล้วย
กล้วยค่ะ เฉาก๊วยเย็น
ตอนนี้อยู่ในเส้นทางขึ้นเขาสามมุกครับ ปีที่แล้วมาตรงนี้มืดอยู่ครับ ปีนี้สว่าง <laughs> วิ่งเพจเดินไม่ได้ เดี๋ยวจ้องไปเรื่อยๆครับ เริ่มยากครับเพราะว่าเริ่มมีอาการเจ็บนิดๆแล้ว <laughs> แล้วมาเจ็บบนเขาสามมุกด้วย <laughs> อะไร เราสลับวิ่งสลับเดินเคาะไปเรื่อยครับ ค่อนข้างอาการอักเสบที่บริเวณ ข้างเข่าเลย หมอนรองเข่าน่าจะมีอาการเจ็บนิดหน่อยครับระบบเพราะว่าเจอเนินซึมมาหลายเนินครับ ก็เดี๋ยวพยายาม เคาะวิ่งสลับเดินไปเรื่อยๆ เอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
There were villagers who come to give me encouragement. They were very cute.
มีชาวบ้านมาจากหมู่บ้านคุณนะน่ารักมากเลย ได้พลังแล้วไปต่อได้ ตอนนี้ต้องใช้อารมณ์วิ่งสลับเดิน เพื่อประคองมือด้วย อยู่บนเขาสามมุกแล้ว
ตอนนี้ลมบนเขาค่อนข้างพัดแรงมากๆครับ เย็นสดชื่นมากๆเลยครับ The wind on Khao Samuk is quite strong now.
ชื่นเย็นสบาย วันนี้ อากาศเป็นใจครับเหมาะกับการวิ่ง เย็นชื้นสบายครับ กำลังจะวิ่งขึ้นก็ เดินต้องเดินวิ่งไม่ได้เจ็บแน่นอน
ตอนนี้กำลังขึ้นสู่ยอดบนที่สุดของเขาสามมุกครับ ผมขออนุญาตเดินนะครับ ถ้าวิ่งคงมีระบมที่เข่าหนักมากๆครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีอาการเจ็บ
ว่า
พอประมาณแล้วครับ วิวสวยมากๆครับ แล้วก็ลมพัดเย็นสบายเลยครับ
ลงครับค่อยๆใช้ ขาลงค่อยๆใช้แฮมสตริงครับ ลงบริเวณกล้ามเนื้อแฮมสตริงและสะโพก คงจะช่วย ลดอาการบาดเจ็บได้ ท่านี้คุณหมอแนะนำเลยนะเล่น พวกเยอะ จะช่วย save ขาได้ วันนี้จะเป็นระยะไกลที่สุดตั้งแต่ หลังบาดเจ็บหมอนรองเข่าและเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดครับ ก็จะเป็น half marathon แรกและ finisher แรกหลังจากบาดเจ็บครับ ก็ตอนนี้ ใกล้เส้นชัยแล้ว 18.8 กิโลครับใกล้แล้ว ตอนนี้เริ่มมาทุกอาการแล้ว น่องที่เจ็บเมื่อเช้าเริ่มเจ็บแล้ว แล้วก็ ที่เจ็บเมื่อเช้าก่อนวิ่งน่องแล้วก็ หมอนรองเข่าเริ่มมีอาการเจ็บแล้วตอนนี้ แล้วก็ตะคริวกินหลังอีก อีกนิดเดียวโลเดียวครับ แล้วก็ วิ่งสลับเดินไปเรื่อยเดี๋ยวก็ถึง
พี่แพรรี่ช่างภาพน่ารักมากครับ
โอ้เจสเตอร์ครับ หนึ่งจุก ตอนนี้ตะคริวกินน่องแล้ว เมื่อเช้าเจ็บก่อนวิ่งครับ แล้วก็เจ็บหมอนรองเข่าตอนนี้ <laughs> พัดเส้นชัยนะ นิดเดียว วิ่งเข้าเลย นิดเดียวนิดเดียว3 ชั่วโมง 3 นาทีครับตอนนี้ ก็กะว่าจะทำ2 ชั่วโมงขาดไปนิดนึง <laughs> ทำไมถือว่าถ้าเข้าเส้นชัยได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยครับแรกหลังจากบาดเจ็บแล้ว
แต่จะไปกลัว
อะไรนะ
พวกพี่เขายังวิ่งกันยังชิวๆกันอยู่เลย
ทำไมอ่ะเฮ้ย ไม่ใช่อีกรอบนึงก็ไหวแล้วสบายมากเลย
โอ้ยวิ่งวิ่งไปกลับบางแสนนี่ก็
โอ้โหครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อย่าเพิ่งเล่นผมตอนนี้สมองเลยจัดเลยคิดอะไรไม่ออกเลยตอนนี้โอเคครับผมอ่ะช่วงนี้ก็ชิวๆกับพวกเราไปกันเรื่อยๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมีหนึ่งผลงานเพลงน่ารักน่ารักแล้วกันนะครับผม ได้ที่การบอกว่าใจเต็มที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าวได้ตุ๊กตาด้วย ครับ ครับ ตุ๊กตาด้วย
และแล้ววันนี้ก็ทำสำเร็จภารกิจครับที่เป็น finisher ใน Half marathon แรกหลังจากบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าและหมอนรองเข่าฉีกขาดครับ ก็ถือว่าวันนี้ภูมิใจในตัวเองมากๆครับ และขอขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ท้ายนี้รบกวนกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระ และแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ เราจะนำมาแชร์กันต่อเรื่อยๆ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามและรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ After Work สวัสดีครับ